ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบห้า เจ้าคือใครกัน ข้าคือหวังจ้าวหยาน บุตรชายคนที่สามของตระกูลหวัง ข้าได้รับคำสั่งมาจากท่านอาจารย์ให้มากำจัดเจ้าซะ แง่งแง่งแง่ง ฮู้ ไอ้เจ้าขี้เกียจ กลับไปโดนตีแน่ ฟู อูด อูด ฟิว ถึงแม้ว่าหมาเจ้าจะฆ่าหมูของข้าได้ แต่หมูของข้ามันพิเศษตรงที่ว่าสามารถฟื้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ ถ้าเจ้าของมันยังมีชีวิตอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่า แหก เสี่ยวเฉิน อีกไม่นานเจ้าก็จะตายแล้ว มีอะไรจะสั่งเสียไหม ถ้างั้นก็จงตั้งใจฟังให้ดีล่ะ เจ้าได้ตายไปแล้ว หา พูดเรื่องบ้าบออะไรกัน ใครกันแน่ที่จะตาย ไม่ดูสภาพตัวเองบ้างตอนนี้บ้างเลย เฮ้อ ถอนหายใจไว้อาลัยตัวเองที่ว่าไม่สามารถทำอะไรได้ใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า เปล่าเลย ข้าไม่ได้ถอนหายใจเพื่อการนั้น แต่มันเพื่อเจ้าต่างหาก ว่าไงนะ ข้าต้องขอบใจเจ้ามาก จะขอบใจข้าทำไม ตอนที่เจ้ากระแทกฝ่ามือทำให้การดูดซับพลังของข้าไหลเวียนดีมากจนทำให้การดูดซับพลังเสร็จสมบูรณ์ ว่าไงนะ มันเรื่องบ้าอะไรกัน ถ้าเจ้าใช้ฝ่ามือระดับที่สูงกว่านี้ ข้าอาจจะตายได้ แต่บังเอิญฝ่ามือเจ้าระดับต่ำไป จึงเป็นการช่วยข้าแทนไงล่ะ แหก ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบหก ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะ ฮึ ตู นี่มันพลังอะไรกัน มีคนพลังระดับนี้อยู่แถวนี้ด้วยหรือนี่ อย่าบอกข้าว่าไอ้หมอนั่นมันดูดซับพลังจากแร่ผนึกนั่นจนหมดแล้ว เป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะดูดซับพลังงานพวกนั้นหมด แต่นี่เพียงแค่ก้านธูปเดียวยิ่งเป็นไปไม่ได้ ท่านอาจารย์ ท่านจะน่ากลัวไปไหม ด้วยวิชาที่ท่านมีและพลังณตอนนี้เพียงท่านแค่กระดิกนิ้ว ทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็จะหายไปในทันที ได้เวลาจบงานเสียที นายน้อยท่านรีบถอนตัวกลับไปที่ตระกูลก่อนเลย เรื่องทางนี้ปล่อยให้พวกข้าจัดการเอง ข้าเห็นด้วย พวกท่านช่วยชื้อ ชื้อเวลาให้ด้วย แล้วข้าจะรีบกลับไปรายงานที่ตระกูล ตาย ทำไม พวกเจ้า เอื้อ คนตายมันมักจะพูดไม่ได้ เคยได้ยินไหม ฮิฮิฮิ ไปตายซะ ปัก โดนเต็มๆข้อเท้า อวัยวะภายในของเจ้าเด็กนี่แตกสลายหมดแล้ว คงจะทรมานน่าดู ฮึฮึ อึกเอื้อ ทำกับคนอื่นไว้เยอะแค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ไปกันเถอะ พวกเราข้าจะพาไปหาท่านอาจารย์เอง ส่วนมันอีกไม่นานก็คงสิ้นใจไปละเอง ตกลง ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย